ท้อง 100% ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีวันที่ 2 พฤษภาคมครับพี่น้องครับ ตอนแลงๆ ครับ มาพ้อกับบ่าวตึ๋งอีกเช่นเคยครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวท้องครับ อันนี้เป็นท้องที่ 2 ครับ ลูกสองในท้องครับพี่น้องครับ ท้ายสูง 132 ครับตัวนี้ครับ ท้องได้ 6 เดือนกว่าครับ ผสมโตมาครับ ผสมพ่อพันธุ์ครับ ผสมพ่อพันธุ์ใหญ่มาครับ ลูกสองในท้องครับ ท้อง 6 เดือนกว่าครับ นมสี่เต้าครับ เพศเป็นเพศดำครับ โอนใหญ่ๆ ครับ งัวสีแดงครับ เบิ่งครับ หน้าตาครับ หน้าทางดังคมครับ บ่าวตึ๋งเปลี่ยนเคราให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เบิ่งลักษณะท่าทางครับ เล็บเล็บดีหมดครับ นมสี่เต้าครับ ถกถอนบ่มีครับ งัวตัวนี้ครับ ใครสนใจครับ 46,000 ครับพี่น้องครับ เอาราคาเบาๆ ไปเลยครับ สำหรับงัวท้องตัวนี้ครับ ท้ายสูง 132 ครับ 46,000 ครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ ผสมโตมาครับ เป็นงัวสดๆ ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งช่วงท้ายครับพี่น้องครับ หาง โอ้ หางถึงพื้นนะครับ หางครับ งัวตัวนี้ครับ หนังหนาโพนใหญ่ครับ ท้อง 6 เดือนกว่าครับพี่น้องครับ ถกถอนบ่มีครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับ <laughs> เบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ยครับท้องใหญ่เลยเด้อครับท้องครับ เอาราคาเบาๆไปก่อนครับ 46,000 ครับพี่น้องครับสำหรับงัวท้องตัวนี้ครับ ขาหนาแต้มขาวครับแต่บ่เป็นหยังครับเพิ่นให้ลูกดีครับงัวตัวนี้ครับ เห็นลูกมาแล้วครับ สีแดงบ่ด่างคือแม่เด้อครับลูกครับ สำหรับงัวท้องตัวนี้ครับ 46,000 ครับพี่น้องครับ โอ้ยครับ ขนาด6 เดือนท้องยังไงป่านนี้ครับพี่น้องครับเบิ่งครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ งัวท้ายสูง132ครับตัวนี้ครับ เพศเป็นเพศดำครับ อันนี้เป็นงัวตัวแรกครับ 46,000 ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งงัวตัวที่สองคือกันครับตัวนี้กระท้องครับพี่น้องครับ ตัวนี้ 36,000 ครับโอ้ตัวนี้ราคาขาดทุนเลยเด้ครับนี่ครับ ลดลงลดลงแล้วครับพี่น้องครับใครสิเอาครับ ตัวนี้ท้อง KF68 ครับ4 เดือนครับ4 เดือนนิดๆครับพี่น้องครับ ตัวนี้ท้ายสูง125ครับ อันนี้เป็นงวดตัวที่สองครับ ตัวนี้สมพอดีมากครับ KF68 ครับ ตัวทองเรียบร้อยครับ 36,000 ครับราคาขาดทุนแล้วครับตัวนี้ครับ ราคาต่ำกว่าทุนแล้วครับ บ่าวตึงจะปล่อยออกให้พี่น้องไปเลี้ยงครับ เอาไปเลี้ยงเลยครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่สนใจครับตัวนี้ง้อหูแห้งครับ 36,000 นี่ครับหูแห้งครับ เชื่องครับประกันท้องครับผสมเทียมมาอย่างดีครับ เป็นง้อลูกสามในท้องครับ ราคาเบาแห้งครับ ขายต่ำกว่าทุนครับตัวนี้ครับ 36,000 ครับ เอาไปเลี้ยงเลยครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ เบิ่งครับ เงาหางใหญ่ๆครับ เอาไปกินยาเนี่ยครับเล็บดีคอขาดีครับ หรือไผจะยกชุดก็ได้ครับ ตัวหนึ่ง 36,000 ครับ ตัวหนึ่ง 46,000 ครับเอาไปทั้งสองก็ได้ครับพี่น้องครับ ทองทั้งสองครับประกันทองทั้งสองครับ ใครสนใจตัวใดครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับตลอด24 ชั่วโมงครับคืนนี้ครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วครับงัวทองทั้งสองครับ ตัวนี้ 36,000 ครับตัวนั้น 46,000 ครับประกันทองครับ ตัวนี้ทอง4 เดือนกว่าครับสม KF68 มาครับ นมสีเต่าทกถอนบ่มีครับ โอ้ตัวนี้ก็น่าเลี้ยงครับพี่น้องครับ บ่าวตึงขายต่ำกว่าทุนไปเลยครับ ขาดทุนก็ว่าได้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เนื้อหนังดีครับ 46,000 ครับ ราคาเบาๆเลยครับ ไปสนใจครับ ตัวนี้ให้ลูกงามเลยครับพี่น้องครับ เห็นลูกมาแล้วครับ เบิ่งครับ ถกถอนบ่มีครับ เบิ่งครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับ ประกันท้องหมดทั้งสองครับงัวครับ 46,000 ครับ น่าเลี้ยงครับงัวสองตัวนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้นำแน่เด้อครับเด้อ ไก่บ่าวตึงจัดส่งเองครับพี่น้องครับ ไปซื้อแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับ ส่วนท่านที่ยังไม่ซื้อครับ ก็รีบๆตัดสินใจนะครับ ไปสนใจครับ ถ้ามีตัวมักตัวชอบครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้เลยครับ ตลอด 24 ชั่วโมงครับ เบิ่งครับ ประกันท้องหมดทั้งสองครับ ตัวนี้ครับ 46,000 กับ 36,000 ครับ น่าสนใจทั้งสองครับ ยกชุดก็ได้ครับพี่น้องครับ บ่าวตึงจะจัดส่งเทื่อเดียวเลยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ